ให้น้องจับเหรอ
ให้น้องจับเบอร์ น้องจับให้ลุงทุยได้ห้าสิบบาท
จริงเหรอ
<laughs> น้อง
น้อง
เอาหอมให้น้องจับเบอร์ดิ
เขี่ยน้อง
น้อง
น้องเขี่ย
น้องเกี่
จับไม่
ชี้
ยเบอร์ดิ
ได้
ฮะ
น้องมือเล็ก
น้องมือเล็ก เอาไปบีจับดิให้บีลองจับดิ
อะไร
น้องชี้
แม่แล้วแม่จ่ายเงินด้วยนะ
ได้ลองจับ จับฉลากนะคะทุกคน จับจะลา
เอาไหน นี่ไหม เอานี้
จับฉลากเงินเขาหอมได้กี่ใบ
ได้
นะ
จับเอากี่อัน เอาสองอัน อีกอันนึง อีกอันนึง
อันบนตะทุยอยากได้อันบนอยู่
โอ้ยโยนอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะเบียร์แกะเลยค่ะ ได้ไหม
มันจับไม่ได้
มันจับไม่ได้ แง่เหมือนโดนบังคับ เอาบีลองแกะก่อน
มัน มันจะตก
แกะได้ยัง
เดี๋ยวจะได้แล้ว คนแรกถึงสองก่อนเลยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรคะเนี่ย
ไหนดู
ดูนี่สิ
ได้อะไรได้อะไร
หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดมีไหมคะ
ไม่มี
นี่ไง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์แปดห้า
ไม่มี อ่ะอ่ะไป
บะหมี่
หนึ่งห้าเก้าเก้าไม่มี
เมื่อกี้จะคุยจับแมว จับแมวแค่ไปจับแมวหนี
สองเก้าเก้าสี่
ไม่มี
อ่ะต่อไป
อ่า ต่อไป
อาบีเนี่ย
แอบใหญ่เลย โอ้ระวังนะระวัง
เฮ้ย
วันนี้มันนี่มากเลย
ตามทางนู้นดูดิ
อะไรนะ
หลายคนยังร้อน
เป็นไร
โอ้ยเห็นไหม
ก่อน
แม่เป็นไรอ่ะ
มันก็โมโหหงุดหงิดมันไปเรื่อย แย่มีคนแย่เยอะๆมันก็
ไหนได้เปล่า
ขอได้
เร็วๆเปิดเร็ว
ไหน เลขอะไรคะ สองห้าห้าเจ็ดมีไหมคะ ดูเลขสองขึ้นก่อน เลขสองขึ้นก่อนไม่มีเลยบี
สองไม่มี
หมดเสร็จหมดสิทธิ์
ทำไมถึงหนูจะได้แต่สอนอย่างเดียว
สองสองโอ้หมดสิทธิ์เลยค่ะกองนี้ สองทุกอย่างเลย
อยากได้เยอะ
อันนั้นเริ่มไม่มีสองเลย เป็นเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบ
สี่สิบบาทข้าวหอม สี่สิบบาทได้อะไรบ้างอ่ะสัมภาษณ์หน่อยสี่สิบบาทได้ได้อะไรบ้าง
ยี่สิบบาท เอาละแม่
แม่ใครมาติดไว้อ่ะ
โอ้อย่าแกะเลย
ใครมาติดไว้
เลขใกล้เคียงเหรอ
ลุงแถวนี้แหละ ลุงลุงแถวนี้แหละ หยิบแล้วไม่ได้
แม่ถ้าตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ได้แต่เรา
ไหนนะเดี๋ยว
ตรงนี้ได้เรา